คราวนี้ไปดูความคืบหน้าหลังจากที่อิทธิพลของมู่หลานเนี่ยทำให้ฝนฟ้าคะนองกระจายแล้วก็น้ำป่าไหลหลากครับที่แม่สายเชียงรายคุณผู้ชมครับมวลน้ำมหึมานั้นหลากท่วมอย่างรวดเร็ววันนี้สัญญาณที่ดีคือน้ำเริ่มลดระดับลงแล้วคนเริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดและเราเริ่มเห็นน้ำใจของชาวแม่สายด้วยย้อนไปดูวินาทีน้ำหลากกันหน่อยฮะ
สถานการณ์ล่าสุดนะครับ ไปอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ เต็นท์ขายปลาไม่มีเหลือไปหมดแล้วครับ ลงลึงแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ
ไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วครับฟังแล้วมันก็เจ็บลึกในใจนะฮะแล้วก็สงสารด้วย
ครับ โอ้โฮ
คือเนี่ยฮะมวลน้ำพัดพาสิ่งของต่างๆไปหมดเลยอ่ะเต็นท์ซึ่งว่าหนักพอสมควรนะเวลาจะยกเต็นท์เนี่ยต้องใช้
เออ
สี่ห้า คนแรงผู้ชายเนี่ย
ใช่
น้ำก็ยังพัดพาปลิวไปเลยนะครับแล้วในคลิปเดี๋ยวดูนะข้อความที่เขาขึ้นเอาไว้ว่าคือท่วมหนักที่สุดอ่ะ
ครับ
ท่วมหนักที่สุดคือเนี่ยฮะเท่าที่เคยเห็นมา บ้านของพี่ชายเพื่อนผมอยู่ที่แม่สายเหมือนกัน
เป็นไงครับ?
หนักที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอเหมือนกันครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เออ
สิบสาม สิงหาคมคือเมื่อวานนี้ครับอ้าวหนึ่งวันผ่านไปวันนี้ระดับน้ำที่มันหลากท่วมไหลเชี่ยวกรากเนี่ยเริ่มลดลงบ้างแล้วนะครับแน่นอนครับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ต้องเร่งช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูนี่ฮะสภาพดินโคลนเละเลยครับ
ครับ
ตลาดสายลมจอยหลายคนไปแม่สายจะมาเดินตลาดแห่งนี้โอ้โหเนี่ยครับบรรยากาศเงียบเหงานะ
มีแต่โคลน
หลังจากที่น้ำมันหลากท่วมไปเนี่ยนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งครับคือนอกจากน้ำจากฟ้าคือฝนที่ลงมาเติมแล้วเนี่ยคืออีกสาเหตุหนึ่งเขื่อนในเพื่อนบ้านของเราเมียนมาเนี่ยแต่
ครับ
เป็นเขื่อนดินทำให้มวลน้ำจำนวนมากเนี่ยจากลำน้ำสายชายแดนไทยเมียนมาทะลักหลากท่วมที่แม่สาย ดูสิครับรถมอเตอร์ไซค์ตู้เฟอร์นิเจอร์โต๊ะชั้นเตียงโทรทัศน์อะไรต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้า สภาพล่าสุดก็ต้องเร่งช่วยเหลือเก็บกวาดบ้านเรือนครับเต็มไปด้วยดินโคลนทรายวัชพืชจำนวนมากนะชาวบ้านเร่งทำความสะอาดแต่ก็ค่อนข้างยากแหละครับเนื่องจากว่าอะไรไฟฟ้ายังถูกตัดไง
ท่วมหมดเลย แม่นบลอยไปกับน้ำ
ครับ
ตอนที่น้ำท่วมถ้าไม่ตัดไฟอันตรายมากเดี๋ยวไฟดูดนะครับดังนั้นตอนนี้หนึ่งไฟฟ้ายังถูกตัดสองน้ำสะอาดที่จะนำมาใช้
เราจะเปิดขายก๋วยเตี๋ยวได้วันไหนนี่จะมากินนี่
ก็มีน้อยครับมีอย่างจำกัดจำเขี่ยนะครับเขาประเมินกันว่าอย่างน้อยๆคงต้องใช้เวลาประมาณห้าวันขึ้นไปเพื่อทำความสะอาดให้ทุกอย่างกลับมาเรียบร้อยครับ
เข้าหมดเลยแหละ
ในบ้านเป็นไง
ท่วมหมดเลย
ดูตู้ใหญ่เนี่ยนอนอยู่ฮะเนี่ยน่ะล่มหมดอ่ะ ดีว่าข้าวเตยยังเหลือนะ
แม่นบลอยไปกับน้ำเราจะเปิดขายก๋วยเตี๋ยวได้วันไหนนี่จะมากินนี่
ห้าวันยังมีมีมีแววว่าจะได้
ตรงคือนายกมาช่วยละ ทหารมาช่วยละ
ตรงนี้ยังขอข้างบ้านหลังบ้านเห็นนะมูจะยากอย่างไรอยู่ยืนงงอยู่เนี่ยนี่
โอ้คนเยอะขนาด
น้ำก็บ่มี ไฟก็บ่มี
น้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มีโคลนเยอะอีกต่างหากแต่เมื่อกี้จะเห็นนะครับคนที่เขาถามเนี่ยบอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดเดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะ
อืม ห้าวัน
นี่คือน้ำใจ
เออ
น้ำใจของคนแม่สายบรรยากาศที่ตลาดสายลมจอยก็เหมือนกันครับแม้จะเห็นว่ามีแต่ดินโคลนและร้านรวงต่างๆยังคงเละและเสียหายแต่เชื่อไหมแชมป์คุณผู้ชมครับ
ครับ
หลายคนทยอยเดินทางไปเพื่ออุดหนุนสินค้าบางอย่างที่เขายังพอขายได้
อา อยากช่วยกัน
คือ จับจ่ายแจกจ่ายน้ำใจให้แก่การช่วยเหลือกันในยามทุกยามยากครับล่าสุดครับผู้ว่าเชียงรายนัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองครับเตรียมแก้ไขปัญหาโดยด่วนหลังน้ำลดแล้วและวางกำลังเร่งช่วยชาวบ้านครับเดี๋ยวคงจะมีหน่วยงานจากทางการลงไปช่วยนะครับพี่น้องชาวแม่สายเชียงรายส่งกำลังใจให้ก่อนตอนนี้และขอให้ทุกคนนั้นแข็งแรงปลอดภัยนะครับ ในขณะที่ภาคอีสานเองอันนี้น่าห่วงเหมือนกันครับเมื่อกี้เป็นภาคเหนือนะอีสานที่ห่วงคือแม่โขงครับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติแจ้งเตือนเจ็ดจังหวัดริมโขงเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงครับหลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากเขื่อนไซยบุรีสปป.ลาวมีน้ำมากก็จะส่งผลให้ด้านท้ายเขื่อนไซยบุรีเนี่ยระดับน้ำเพิ่มขึ้นเห็นไม้เมตรที่เขาปักเอาไว้ไหมฮะนี่เกือบจะมิดหมุดแล้วนะอีกไม่เท่าไหร่เองเนี่ยไม่กี่คืบเองนะครับจึงขอให้เฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยงฟังดีๆครับคุณผู้ชมบริเวณริมโขงจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี
ครับ
เหล่านี้ครับหกจังหวัดที่เห็นหน้าจอต้องระมัดระวังผลกระทบจากแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น และอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างเฉียบพลันด้วยนะ สิบสี่ถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ด้านนายกครับมีคำสั่งเร่งช่วยชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมและได้รับความเดือดร้อนโดยด่วนที่สุดแล้วนะครับส่งกำลังใจให้และเราทางช่องวันสามสิบเอ็ดเองวันสร้างสุขเดี๋ยวก็จะทยอย
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เท่าที่เราทำได้สุดกำลังความสามารถเหมือนกันครับ
อืม นะ
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store